สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ IELTS Ready นะครับ วันนี้จะเป็น part reading ซึ่งมันจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ครูพี่แคนจะสอนเป็นเทคนิคการอ่านนะครับ เป็น reading techniques แล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนที่เราจะไปดูวิธีการทำโจทย์นะครับ ในแต่ละประเภทนะครับreading technique ตรงนี้จะสำคัญมาก ใครที่รีบสอบนะครับ ครูพี่แคนแนะนำให้ดู 3 เทคนิคที่อยู่ใน part นี้นะครับ part แรกคือวิธีอ่านแบบไม่ต้องแปลทุกคำ หมายความว่ายังไง เราก็แปลเท่าที่เราแปลได้นะครับเราก็แปลเท่าที่เราแปลได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนเนี่ยจะแปลออกหมดนะ ก็แล้วแต่คลังคำที่เราเคยสั่งสมมาในชีวิตนี้เนาะ คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือวิธีการหาภาพรวมครับ วิธีการหาภาพรวมของ reading passage ว่าก่อนที่เราจะเริ่มอ่านเนี่ย ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านนะฮะ เราจะดูภาพรวมของมันได้ยังไง เพื่อที่ว่าตอนที่เราไปหาคำตอบเราจะได้ไม่หลุด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวิธีหาคำกุญแจนะครับ หรือว่าวิธีหา keywords แบบไหนเรียก keywords นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมกันจะทำให้นักเรียนทำข้อสอบ reading ได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็หลุดน้อยที่สุดนะครับ คราวนี้สำหรับบทเรียนนี้เราจะมาเริ่มกันที่ meaning in context นะครับ ก็คือวิธีการอ่านแบบไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคำอ่ะเช่น คืออย่างนี้นักเรียนสิ่งที่นักเรียนไทยจะต้องระวังที่สุด สมมุตินักเรียนอ่านไป One problem with supplementation by tablet is poor record on digestibility สมมุติว่านักเรียนไม่รู้จักคำว่า supplementation นักเรียนไม่รู้จักคำว่า digestibility นักเรียนอาจจะแบบว่า อ๋อ นี่ไงหนึ่งปัญหาของ supplementation น่าจะแปลว่าอะไรวิน่าจะแปลว่าการส่งเสริมเดาไปเลยการส่งเสริม by tablet ของยาเม็ดเนาะ is poor record มีการบันทึกที่มันแย่ on digestibility แปลว่าอะไรดี แปลว่าการเดินแล้วไหมได้ไหมการเดิน อย่างเงี้ย นักเรียนครับ สิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ ห้ามทำ ห้ามเดาความหมายส่งเดชนะครับ ห้ามเดาความหมายส่งเดช ไม่รู้ภาษาไทยสะกดถูกหรือเปล่าแต่ว่าห้ามเดาความหมายส่งเดช ให้ เราดูคำที่เราไม่รู้แล้วก็ดูซิว่าความเป็นไปได้ของมันน่าจะเป็นยังไง ให้ดูความเป็นไปได้ของมันนะ ให้ดู ความเป็นไปได้ของมัน คราวนี้ครูพี่แคนจะยังไม่ให้นักเรียนอ่านตรงนี้ครูพี่แคนเตรียมอีกหน้าหนึ่งมาให้นักเรียนเปิดมาหน้านี้เดี๋ยวจะให้เวลาประมาณ 2 นาทีกว่าๆในการอ่านตรงนี้นะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดคือครูพี่แคนเนี่ยดึงคำยากออกมาเอาประมาณว่า นักเรียนประมาณ band 5 5.5อ่านได้นะครับคือแบบเอาแบบ extreme ไปเลยว่าแบบ เหมือนแบบไม่รู้อ่ะจะต้องทำยังไงกับมันเพราะฉะนั้นจับเวลาครับ ก่อนที่ครูพี่แคนจะไปเฉลย นักเรียนบางคนอาจจะไม่คุ้นกับวิธีแบบนี้ ครูพี่แคนขอให้นักเรียนเปิดใจหน่อย ลองดู ลองเรียนดูก่อน ลองฟังดูก่อนว่ามัน make sense หรือเปล่า ความรู้ตรงนี้เราเรียนมานะครับ ในคอร์สของเราเนี่ย เราเรียน writing เราเรียน speaking มาแล้ว แล้วเรามาเรียน reading ลองดูซิว่าเราเอาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยมาบูรณาการได้ยังไงนะครับ ซึ่งทุกคนที่มาเรียนตรงนี้ก็ผ่านคอร์สปรับพื้นฐานของครูพี่แคนมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะทั้งหมดที่เราเรียนมาสั่งสมมาเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวครูจะพาดูซิว่าทำยังไงให้มันพออ่านรู้เรื่องนะฮะแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้ทุกคำ part แรกตรงนี้นักเรียนดูนะครับ สมมุติว่าเราแบบตรงที่ขาวๆนี่คือไม่รู้เป็นหลุมไปเลยนะโอเคไหมก็คือปัญหาหนึ่งของอะไรบางอย่างนักเรียนต้องเป็นอะไรบางอย่างนะอย่าไปฟันธงความหมายนะอย่าฟันธงความหมายนะครับหนึ่งปัญหาของอะไรบางอย่างที่แบบเป็นเม็ดนะก็คือมันมีการบันทึกมาที่มันไม่ค่อยดีในเรื่องอะไรในเรื่องบางเรื่องนะฮะในเรื่องบางเรื่องคราวนี้เม็ดเหล่านี้ก็มักที่จะมีลักษณะอย่างไรกับแร่ธาตุบางจำพวกบางแร่ธาตุที่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะแบบมีลักษณะบางอย่างกับแร่ธาตุบางแบบก็ได้หรือว่าที่มีลักษณะบางอย่างอะไรก็ได้นะฮะซึ่งมันก็โดยสำคัญแล้วเนี่ยมันก็มีความแบบเกี่ยวกับก้อนหินนะเกี่ยวกับหินใช่ไหมฮะแล้วก็ร่างกายของเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับพวกมันได้ต้องใส่ว่าทำอะไรกับพวกมันได้แบบนี้นะครับเวลาที่เราพยายามทำความเข้าใจนะครับแล้วคราวนี้แม้แต่วิตามินนะที่ อะไรสักอย่างนะฮะของเม็ดพวกนี้ที่เอามาเป็นเม็ดๆเนี่ยซึ่งมีลักษณะบางอย่างนะครับ ก็มักจะไม่สามารถที่จะทำอะไรบางอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงที่เหลือครูพี่แคนไม่ขอเขียนเนาะมันน่าจะแบบนักเรียนจะต้องใส่คำว่าอะไรบางอย่างในเรื่องบางเรื่องลักษณะบางอย่างทำอะไรกับบางอย่างอะไรประมาณนี้นะฮะให้ใส่เข้าไปนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรบางอย่างได้มีประสิทธิภาพนะครับ กับร่างกายของพวกเรานะครับ เมื่อพวกมันเนี่ยมาถึงในรูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีชื่อตรงนี้มาเราไม่สนใจ in Salt Lake City อ่ะช่างมัน ยกตัวอย่างนะครับ ก็มีมากกว่า 150 แกลลอนของวิตามิน แล้วก็เกลือแร่ที่เป็นเม็ดเนี่ยนะครับ มันทำไมไม่รู้ จากตัวกรองที่มีลักษณะบางอย่างในแต่ละเดือนนะครับ จากตืดๆนะจากการอ้างอิงของโต๊ะของใครไม่รู้ของอะไรไม่รู้นะครับ เพียงแค่ 10 ถึง 20%ของ multivitamins นะครับ ก็วิตามินรวมเนี่ยใช่ไหมถูกดูดซึมโดยร่างกายอ่ะเอาแบบ extreme สมมติว่าไม่รู้จักคำว่า absorb ด้วย เอาออกไป ก็ได้อะไรบางอย่างโดยร่างกายโดยอะไรอะไรบางอย่างโดยร่างกายนะครับ คราวนี้ก็มีชื่อตรงนี้ the National Advisory Board นะครับ ก็อะไรก็ไม่รู้มากขึ้นแนะนำว่าทุกๆ100 มิลลิกรัมของเม็ดนะครับ อะไรบางอย่างตรงนี้ไปเพียงแค่3ไปเพียงแค่ 8.3 มิลลิกรัมของเลือดเนาะจากแค่จาก 100 ก็มาเป็น 8.3 นะครับจาก 100 มิลลิกรัมของเม็ดนะครับ ก็มาเป็น 8.3 มิลลิกรัมของเลือด ตรงนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ แม้ว่านะจะเน้นว่าอันนี้ก็สามารถที่จะมีการแบบมีการแสดงอะไรบางอย่างที่เป็นบทบาทที่ช่วยเหลือได้เนาะตรงนี้ก็เป็นหลุมไปไม่รู้ช่างมันนะครับ ในบางกรณี in some cases in effect สมมุติไม่รู้ก็ผลกระทบก็คืออะไรเงี้ยก็ลองไปก็ได้ แต่ว่าอย่าไปฟันธงว่าในผลกระทบอะไรเงี้ยถ้าไม่ชัวร์ก็อาจจะบอกน่าจะแปลว่าพอเป็นอย่างที่ว่ามาสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยนะอย่าฟันธงนะอย่าฟันธง สำหรับทุกๆ 100 เหรียญที่คุณใช้ไปกับวิตามิน อะไรบางอย่างนะครับ กว่า 90 เหรียญเนี่ย ของมันนะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะ down the toilet ก็เหมือนตกลงชักโครกไป อ่ะคราวนี้นักเรียนดูนะ นักเรียนดูนะ ตรงเนี้ย ถ้าเราพยายามจะทำความเข้าใจ มันโดยที่เราไม่รู้ทุกคำ ก็คือว่า part แรกอ่ะเขาบอกว่า มันมีปัญหา น่าจะเป็นเรื่องของวิตามินนี่แหละที่มันมีปัญหานะ วิตามินเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่มีประสิทธิภาพ กับร่างกายของเรา จับได้ประมาณนี้ จับได้ประมาณนี้ อ่ะทำไมถึงจับได้ ถ้านักเรียนเรียน writing กับครูพี่แคนมาแล้ว เรียน speaking มาแล้ว ตรงนี้มันจะเริ่ม get เพราะคุณเคยเขียนเคยพูดด้วยปากตัวเองมาก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราผ่าน การปรับพื้นฐานมาแล้วนะครับ ใครที่ข้ามมาเรียนตรงนี้ไม่ได้ปรับพื้นฐานกับ Course English Connections ต้องไปเรียนนะครับ ต้องไปเรียน เก่งแค่ไหนก็เรียน มีพื้นฐานไม่เรียน มีพื้นฐานไม่มีพื้นฐานก็ต้องไปเรียน เพราะไม่งั้นตรงนี้จะตามไม่ทันนะครับ อ่ะซึ่งเรารู้แล้วด้านบนเนี่ย ปัญหาหนึ่งน่าจะ อะไรไม่มีประสิทธิภาพกับ ร่างกายเนาะ แล้วคราวนี้ตรง part ข้างล่าง ตรง part ข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ มีการพูดถึงตัวเลขเปรียบเทียบต่างๆ ซึ่งเราก็อาจจะ ได้ไม่หมดทุกคำเนาะ แต่ว่าพออ่านไปแล้วเนี่ย ได้ทรงประมาณว่า เหมือนจ่ายไปแต่สิ่งที่ได้เนี่ยได้ไม่ครบ เนาะ เพราะว่าเขาบอกว่า เนี่ยถ้าจ่ายไป 190เนี่ยคือ ลงชักโครกไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราสามารถที่จะ พยายามทำความเข้าใจจาก ตัว reading ที่เราไม่ได้แปลออกทุกคำ แต่ว่าอันนี้คือครูพี่แคนพยายามทำแบบ extreme สุดๆ เพื่อให้เห็นภาพว่าถ้ามันไม่รู้มันจะไปได้ถึงขนาดไหน แต่ครูพี่แคนคิดว่าถ้านักเรียนเรียนปรับพื้นฐานกับครูพี่แคนมาแล้วนะครับ แล้วก็เรียน writing เรียน speaking มาแล้ว คิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีหลุมเยอะขนาดนี้ แต่ว่าเราทำให้ดูแบบเวอร์ๆนะฮะนักเรียนจะได้จินตนาการออกว่าถ้ามันไม่รู้มันจะต้องงมอย่างไรนะครับ เพื่อที่ว่าให้เราอ่านแล้วเนี่ยได้ใจความนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ หลุมที่มันจะหายไปของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน ยิ่งใครสั่งสมมาได้เยอะหลุมก็จะน้อยใช่ไหมฮะ ก็แปลว่า อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเพิ่มศัพท์แล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าถ้าใกล้สอบแล้วก็เอาวิธีนี้ไปใช้ในการวิเคราะห์ด้วยนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะหลายครั้ง แม้ว่าเราจะแปลไม่ออกใช่ไหมแม้ว่าเราจะแปลไม่ออกแล้วเราก็เป็นหลุมไม่รู้ความหมายใช่ไหม ในบางกรณีเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ นักเรียนแปลไม่ออกแล้วนักเรียนตอบคำถามไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้จะเลือกอะไร แล้วก็ไม่กล้าเลือกคำที่แปลไม่ออก ซึ่งสมมุติว่าคำถามเขาถามมาว่าอ่ะเนาะอาจจะเป็นประมาณว่าอันนี้มั่วนะ The human body อ่ะ cannot ตืดตืดตืด them สมมุติเขาถามแบบนี้ นี่เป็นคำถามแล้วนักเรียนต้องเอาคำมาเติมใช่ไหมสิ่งที่นักเรียนจะต้องเอามาเติมก็อาจจะต้องอยู่ในประโยคนี้ป่ะ Our bodies are unable to ทำอะไรกับมัน ก็คือคำว่าทำอะไรกับเนี่ยนักเรียนก็ลอกมากรอกตรงนี้ ก็จะสามารถที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยตอบถูกได้ แม้ว่าทำไม ไม่รู้มันแปลว่าอะไรทำแบบนี้เชื่อครูพี่แคนนะครับ พยายามลองฝึกดู ถ้าเกิดว่าเราไปเขาเรียกว่าอะไรดันทุลังแปลนะครับ แปลส่งเดชฟันธงความหมายเนี่ยเราอ่ะจะเลือกคำมาไม่ถูก อันนี้จะเป็นวิธีช่วยด้วยว่า แม้ว่าเราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่าเราหยิบมาตอบได้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเรียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนจะรู้ว่าครูพี่แคนอ่ะจะไม่ได้แปลให้ฟังทุกคำจะใช้วิธีการสอนแบบนี้ไปตลอดทั้ง part reading เลยนะครับ